ได้ไหม
พ่อปล่อย
ว้าวเก่งมาก <laughs> ไอ้ช่างตกหลังคา
ต้องเอามือเบาๆหน่อยนะพ่อนี่ เอามือเบาๆหน่อยนี่
ใช่ในช่างโอ้กี่คนแล้วเนี่ย รถขนในช่างมาลงนั่นนี่สิรถไมตี้โอ้
มีซอมบี้มาด้วย
ในช่างนักสำรวจ
นี่พ่อได้แล้ว
ได้ ถอยถอยติ๊กเทตรงนี้นะ
ไม่ใช่เทถอยไปอีกถอยไปอีก
ถอยไปไหนล่ะ
เทมา
นี่ในช่างผม
ติ๊กแตะติ๊กแตะ ติ๊กแตะตึ๊ตึ๊ จ้า
ครับ
พ่อน้ำไหน
นี่ ช่วยผูกกิ่งไม้ผมหน่อยสะพานกิ่งไม้ผมจะเอามายกฝั่งนี้กิ่งไม้
ยูมาไม่ได้ผ่านเลยนะ อุ้ยระวังโดนคนขับด้วย
คน สวิงไม้มาแล้วนะครับ
ใส่รถดำ
นี่ไงดำถอยมารับ
พ่อ ใส่ตรงนี้
แตกแตก
นี่
ใช่รถดำใส่เหรอ
ไม่ใส่
ผมจะขนไปแล้วนะครับ
คนล่วง
ขนเอาไม้ไปส่งนะครับ ผมขนเอาไม้มาส่งนะครับ ถึงแล้วในช่างโบกให้ผมหน่อยผมจะดำลง โอเคเราจะ
พ่อใส่ท่อ
ตั้งสะพานต่อ
ใส่ท่อ
รถดำไปก่อนไงเอารถดำโอเคล็อก ทำเป็นเสาธงเหรอครับ
พ่อดูเมืองเราสิ
รถดำ ขนเสาไม้มาสร้างบ้านนะครับ
อ้าวมาทางนี้ทำไม
ก็เดี๋ยวผมจะดำลงอยู่ผมจะเอาสายเนี่ย ยกขึ้นครับขอบคุณครับรถดำ
นี่แม่ดูเรากำลังสร้าง
ถึงเบาๆ ขอบคุณครับ
แม่เรากำลังสร้างบ้านอยู่นี่ เขากำลังจะเอาเสาเข็มลงผมกำลังจะทำหน้าบ้านอยู่
ตอกเสาเข็มเหมื
ผมทำอันนี้อยู่
อนที่เราสร้าง
ช่วยชื่อ
ระวังนะนี่มันแหลม
แนน พ่อคุณเป็นอะไร
เป็นไม้
มันไม่เท่ากัน
ไม่ต้องเฉียงๆเนี่ยฝนตกมันน้ำจะได้ไหลลงไปไง
ผมจะดำน้ำใจ เป็น
โอ
เป็น้แน่นเป็น
มาแล้วนะครับ
เป็นมาแล้ว
ว้าวดำใหญ่ ฟึบนี่หลังคาบ้านได้ช่างนะ
ไม่ใช่พ่อเราจะทำที่ให้รถวิ่งใช่ไหม
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวเพิ่งยังไม่พอ
ขอบคุณครับลง
อ้าวคนทำไมคนล่วง
โอเครถบดเดินหน้ามาหน่อยนะ
นี่พ่อคุณขับ
ครับ ดำก่อนสิดำ
โยกก่อนพ่อ ฉันเปิดแล้ว
โอเค
ก็เลยนี่คือ เอ
ดำ
โอเคเทแล้วพ่อ
good
กดหรือยัง
นี่ ได้แล้ว ช่างอยู่นี่หนึ่งคน นะครับ
ทำไมเขาเงยขึ้นไป พ่อขอโทษนะครับบทเอียงเกินไป
อ๋อทาง slope เฉียงเหรอไหนตรงไหนเอียงครับ
นี่ค่ะ
อ๋อบอกเพื่อนๆหน่อยว่าทางเอียงนะครับ
ทางเอียงชึบชึบ
ลอดใต้อุโมงค์ไปครับ
นี่มา
ทำไมบ้านโกล่ะ
นี่ไม่ใช่นี่เป็นสะพานทางข้ามนี่นายช่างกำลังซ่อมอยู่ครับ
สะพานลังคาบทเอียงเกิน่ไป
นี อีกคนหนึ่งกำลังจะปีนขึ้นไปช่วยนะครับ
บทผิด
เป็นไงบ้างครับหลังคาด้านนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ โอ
ผ้มก็
ฮึบนี่อ๋อผมตอกตะปูให้นะครับปอกปอกปอก
ช่วยไปเอาทรายหน่อยสิครับขอเต็มๆนะครับ
ปอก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  ปิดประตู เอ เอ โอ้ โอ้โอ้โอ้นู่นมันเทลงตรงนี้นะทีเนี้ย เสาเรายังไม่แน่นทีเนี้ย โอเค
เฮ้ย หนักเกินไป
ช่างบอกได้ดำเลย
อุ้ย เอาทอตด
ท่อตดบุงอ่ะ
พ่อสมุไรไม่มีใคร
เอ้าพี่เขาเป็นหัวหน้าช่างไงที่ซามูไรอ่ะ ตืดตืดโอ้หนักน้อยหนักน้อยค่อยๆค่อยๆโยกรถเดินหน้าถอยหลังให้ดินลงไป ขอบคุณครับว้าทำไมรถคว่ำเครนมาช่วยหน่อย
โอ้
อันนี้ข้ามไป
แม่หนูทำสวยไหมล่ะนี่แต่บทเอียงเกินไปไม่รู้
เครนมาช่วยครับ
ระวังค่ะ
มองมันชนกับกระจังหน้าคันนี้
ใช่เลยล้มเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้บดได้ทุกอัน
โอเค ทีนี้เอารถมาวิ่งลอด
โอเคได้
รถมาวิ่งลอดใต้หลังคาได้ไหม
พ่อ
เดี๋ยวนะไปได้แล้วว้า นะครับนายช่างยูมะ
เอ็นระวังชนกัน
ผมออกด้านนี้
ผมจะตรงลงไป
ผมเลี้ยวซ้ายมาไงครับอย่าให้ชนเสาตอหม้อนะ
ผมจะลงสไลเดอร์นะ
ให้น้องผมช่วยสิอย่าให้ชนเสานะ อย่าให้ชนเสานะ ได้ไหม
พ่อปล่อย
ว้าวเก่งมาก <laughs> นายช่างตกหลังคา นายช่างตกลงจากหลังคามา
ปูนปู
โอ้ยระวังจะชนผมถอยให้ก่อน
น ไม่ต้องไม่ชนไม่ชนหรอก
นี่เขาจำผมเลี้ยวให้ว้าจะชนกันจะชนกันเลย <laughs> สามคันเลย ผมถอยออกมาให้ก่อนสิโอ้
ไปทางเดียวกัน
อ๋ออามดันตัวเองขึ้นนะครับ โอเคดันตูดขึ้น ขอบคุณครับ ค่อยๆนะครับอย่าให้ตกนะครับอย่าปล่อยผมลงนะ ระวังรถไหลไหลไหล
3 2 1
ว้า
โอเค
เดี๋ยวไมกี้ไป็ส่งก่อนอ้อย
เป นเป็นเป็น เป็นเป็น
โอเคผมเบรกให้คุณไปก่อนนะ
เป็นเป็น เป็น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 
ผมเบรกให้คุณไปก่อนนะเอาไปก่อน
พ่อขอทรายหน่อย ปีนขึ้นมา
ผมซ่อมเสาอยู่ครับ โอ้ยขึ้นไปได้ไง <laughs> ถอยมาถอยมาเทเลย ดำได้ครับ ดำได้เลยครับ โอเค
พ่อไปได้เลย
อ้าวไมกี้วิ่งเข้ามาเลย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปได้ไหมพ้นหรือเปล่า
ไล่ผม
โอเค เอาคันนี้มาพ้นไหม
พ่อลองเปิดอุโมงค์
ว้า <laughs> เปิดหลังคาผมออกมาไหม รับหลังคาลงเหรอครับเคนครับ
ทำไมมันขึ้นไม่ได้
หมุนผิดด้านหรือเปล่า หมุนไม้
สุดแล้ว
รับใครครับรับหลังคาเหรอ
ไม่ใช่รับอันนี้ค่ะพ่อเดี๋ยวผมขุด
อ๋อ นี่ไงมาเอานี่ขึ้นเนี่ย
พ่อเดี๋ยวพ่อขอรถขุดหน่อย
ในรถขุด
ขอรถขุดหน่อย
บูลโดเซอร์เราอยู่นู่น ขุดเอาดินไปไหนอีกครับเนี่ย ขุดเอาดินไปไหนอีกครับ
พ่อในช่างมาวางตรงนี้
ช่างโบกโบกโบกอ้าว
วางแบบนี้
ไปวางทับในช่างไม่ถมนะไอ้ถมในช่างนะเดี๋ยวหาไม่เจอหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไม่เล่นถมลุงไม่เล่นถม ในช่างเดี๋ยวเราหาไม่เจอมา นี่ ผมเฝ้าเสาอยู่ผมซ่อมเสาให้อยู่นะครับ
เพราะตอนนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนี้บนถนนเรียบแล้ว
โอ้เนี่ยผมซ่อมเสาให้อยู่นะ เนี่ยเสาหลังคาบ้านนะ
ฝนตกเจ็บขา
โอ้เนี่ย หลังคาบ้านเราจะเสร็จแล้ว
หลังคาค่ะ
นี่ไงหลังคาจะเสร็จ โอเคยกหลังคาลง
โอเค
เคนยกหลังคาลงเลย
หลังคาค่ะ ยก
นี่ไงเขาเสียบใส่นี่เสียบใส่นี่ เสียบใส่ขอบเนี่ย ได้ไหม
ไม่ได้
นี่ทำอย่างนี้โอ้โอเคลงเคนเอาหลังคาลง ตึง ขอบคุณครับนี่นายช่างเสร็จแล้วบ๊ายบายเพื่อนหน่อย บอกเพื่อนหน่อยว่า กด บอกเพื่อนหน่อยกดอะไรครับ กดอะไรครับ
กดติดตาม กดไลค์
พูดดังๆ
ในเวลาเทน้องอยู่ด้วยนะครับ
ครับบ๊ายบาย